ระวังนะซื้อบ้านมาแล้วคิดว่าจะได้กำไรแต่สุดท้ายดันขาดทุน วันนี้พี่ลงพื้นที่กับนักเรียน แล้วก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านมีความตั้งใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้มาเพื่อขายต่อ แต่พอมาคำนวณภาษีปรากฏว่า โอ้หักภาษีแล้วเรียกว่าแทบจะขาดทุนเลย ทีนี้โอนบ้านที่กรมที่ดิน มีอะไรที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายบ้าง อย่างแรกเลยเราจะเสียค่าโอนที่กรมที่ดินอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คิดตามราคาประเมินนะคะ สอง เราจะเสียเป็นค่าภาษีเงินได้นะคะ ซึ่งข้อนี้ค่ะเราก็จะจ่ายตามราคาประเมินของกรมที่ดินเช่นเดียวกัน แต่ข้อสุดท้ายนี่แหละแพงมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งเสียอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังซื้อบ้านเข้ามา เพื่อทำการรีโนเวทขาย อย่าลืมคำนวณภาษี สาม ตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะจากที่คิดว่าจะซื้อบ้านมาขายทำกำไรอาจขาดทุนก็เป็นได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องโค้ชอัจอสังหาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาทำเรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายๆไปด้วยกันค่ะ